วันไฟท์ไนท์ครั้งที่ 38 ประจำวันเสาร์ที่ 6 ธันวาคม พศ 2568 อยู่กับผมครับเดอะนายซ้ายวันเวกราบสวัสดีนะผู้เล็กนะผู้ใหญ่พี่ๆนะสมาชิกหน้าช่องในกลุ่มกันด้วยนะ วันนี้เราจะไปดูกันที่วันไฟท์ไนท์ครั้งที่ 38 มีชกด้วยกันทั้งหมดใน7คู่จากเดิม 8 คู่นะ เป็นคู่ของชาโดสิงห์วินและเอนโซทำน้ำก็ไม่ผ่าน และมีไข้จึงทำการถอนชกไปที่เหลือก็มากันครบถึงแม้รามาดานจะทำน้ำหนักไม่ผ่าน แต่มีการตกลงกันเรียบร้อย มันแน่สำหรับคู่นี้จะพูดถึง 2 คู่หลักเท่านั้นที่เหลือก็เป็นคู่แบบสรุปสั้นๆง่ายๆไม่ต้องสวดกันเยอะก็มีนักชกจากไทยเนี่ยเหลือเพียง 2 ท่านเท่านั้นเป็นเพชรจีจ้าและอาริฟส่วนคู่ที่เหลือรอฟังจาก 2 สรุปของคู่นี้ได้เลย มาที่คู่แรกของผมคู่ที่ 4 ของรายการมวยไทยรุ่นอะตอมเวทเพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มจะพบกับมาติน่าโดมินซักเพชรจีจ้าเนี่ยเป็นแชมป์โลกคิกบ็อกซิ่งรุ่นอะตอมเวทอายุ 23 ปีสูง 160 ชกวันมา 7 ไฟต์กดเรียบกวาดหมดล่าสุดชนะคะแนนคิกบ็อกซิ่งที่วันหนึ่งกีสอนต่อคานะโมริโมตะจากญี่ปุ่นนะชกมวยไทยโหดมากกด TKO ทุกคนเป็นมวยครบเครื่องเตะขาต่อยหมัดหมัดหนักหมัดเร็วดุดันหนักแน่นอันตรายแข็งแรงแข็งแกร่งเลยสำหรับมวยไทยหญิงรายนี้ ส่วนมาติน่าเนี่ยเป็นคนโปแลนด์อายุ 23 ปีสูง 164 ชกวันมา 4 ไฟต์ชนะ 3 แพ้ 1 ชนะคะแนนต่อซินเทียฟอเรสที่วันไฟท์ไนท์ครั้งที่ 33 เป็นมวยครบเครื่องรวดเร็วสูงยาวสาวมันหมัดหนักอาวุธเยอะดุดันเอาเรื่องเคยเป็นแชมป์ WMC มวยไทยก่อนเข้าจะมาชกในวันคู่นี้ซ้ายวันเวเนี่ยขอเชียร์ไปที่เด็กไทยอย่างเพชรจีจ้าหนักแน่นดุดันร่างกายโคตรดีรอบนี้เล็กกว่า4 เซนไม่ใช่ปัญหาบัตรหนักรุ่นนับหล่นได้เลยเล่นไปครับเล่นไปที่เพชรจีจ้าลูกเจ้าพ่อโรงต้มมาต่อกันที่คู่เอกคู่ที่ 2 ของผมนะน้องคู่เอกคู่ที่ 6 ของรายการอย่างอารีฟสอเดชพันธ์จะพบกับรามาดานออนดาร์อารีฟเนี่ยเป็นเด็กลูกครึ่งไทยมาเลยอายุ 21 ปีสูง 177 สวกชกวันมา 10 ไฟต์ฟอร์มโดยรวมไม่ธรรมดาชนะ 8 แพ้ 2 ล่าสุดชนะคะแนนเอลเมดี้เอลจารามีจากโมร็อกโกที่วันไฟท์ไนท์ครั้งที่ 32 เป็นมวยฝีมือครบเครื่องขวางหน้าแทงยัดไส้อาวุธหลากหลาย IQ มวยดีสูงยาวสาวมันส่วนทางด้านรามาดานเนี่ยเป็นเด็กรามาดานอายุ 19 ปีสูง 168 ชกวันมา 4 ไฟต์กวาดหมดชนะเรียบล่าสุดกดยก 2 ต่อชาติพยัคฆ์ศักดิ์สตูลไฟนั้นเนี่ยผัดกันนับเลยมันมากเป็นมวยหมัดหนักเร็วจัดออกเร็วออกมันวัดหมดใจถึงพึ่งได้ออกเป็นชุดเนี่ยโคตรดีสไตล์เปิดหน้าแรกคู่นี้ซ้ายวันเวขอเลือกเชียร์เข้าไปที่รามาดานถึงเป็นรุ่นน้องเล็กกว่า 9 เซนช่วงชกเป็นรองแต่คิดว่ารามาดานคงเดินยัดวัดหมดใส่หมัดชุดของถนัดศักดิ์ศรีล้วนๆไฟนี้ถึงแม้ค่าน้ำจะไม่ผ่านชกไปเนี่ยเพื่อศักดิ์ศรีล้วนๆไฟนี้เนี่ยคู่นี้น่าจะมันน่าดูครับติดหน้าติดตามห้ามกระพริบตาเลยทีเดียวแต่ขอนอกใจเชียร์เด็กไทยเชียร์ที่เด็กรามาดานแทนชอบไปที่รามาดานออนดัสมาต่อกันที่คู่อื่นๆนะคู่ที่ชอบของผมเลย